ถุงเดียวแบบต้มกินหมดแล้วนะคะ
<laughs> ถ้าแบบต้มกินหมดแล้วใช่ไหม อันนี้หนูบอกแม่อยากกินแบบนี้เอง
ใช่แต่มันก็อร่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า แม่โบมาแล้วจ้า วันนี้มากับใครเอ่ย
น้องข้าวหอมค่ะ
ค่ะ วันนี้แม่โบพาน้องข้าวหอมมากิน นี่ตำถั่วจ้ะข้าวหอมกินบ่ได้ดอกจ้ะข้าวหอมมากินอะไรลูกเส้นมาม่าใช่ไหม
มาม่าค่ะ
ค่ะ กับแคบหมู แม่โบกับเมียนไข่มะตูมเนี่ยจ้ะไข่ยางมะตูมเนาะจ้ะ กับแคบหมู ผักกาดขาว ผักชีลาว แล้วก็มะแตงค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า น้องข้าวหอมจะกินแบบ อันนี้เสร็จมาม่าต้มมาแล้วแล้วก็จะมาโรยใช่ไหมลูก อ่ะกินเลยลูก กินแบบไหนก็ได้ที่เราถนัดเราอยากกินนะคะ นี่
ไม่โรยนะ
ไม่เอาค่ะ เอาวางลงข้างๆเลยค่ะ อยากกินตำมันบักทั่วจ้ะตำหลายได้กินผู้เดียวกินเบิดบ่น้อเนี่ย แซ่บ ไม่ได้กินโดนแซ่บจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่ไปนิดเดียวเผ็ดเลย
กินมือเหมือนแม่ไหมล่ะ
เย็น
ไง ตำบักทั่ว มื้อนี้หนาวจ้ะ พากันนั่งกินในบ้านเลย <laughs> อากาศเย็น ไข่ <laughs> อยากมานั่งกินเป็นหมู่แม่จ้ะ ตำถั่วแม่ไม่ได้กินนานอร่อยมากเลย กินเป็นไหมล่ะ ใช้ช้อนกิน
ไม่
อยากกินกับแม่ อยากกินเหมือนแม่เหรอ
ก็มาม่า
กินเหมือนแม่ค่ะเดี๋ยวลูกพูดเพราะๆกินเหมือนแม่ค่ะ
แม่
ตำถั่วเผ็ดมากเลย
พริก100 เม็ด
เผ็ดอ่ะ อันนี้ตั้งกล้องแบบ
เยอะ
เตี้ยๆ ตำถั่วสะใจอู้ไข่แม่แตก ไข่แตกกินไข่ก่อน
ไข่ออนเซ็น
อร่อยมาก
ไข่ออนเซ็นใช่ไหม ของหนูก็อร่อย
อร่อยอะ ของหนูก็อร่อยแล้วลูก อร่อยมาก อร่อยมาก
ของแม่เยอะมากเลยอะ
ตำถั่วไม่ได้กินนานอร่อยมาก
มาม่ากินทุกวันอร่อยมาก
มาม่า เส้นมาม่าโรยผงมาม่า
อร่อยดี
อร่อยดี พี่พิชาพากินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะกินเมื่อวาน กินมันกระตา
ตำถั่วแบบบ้านๆ
เผ็ด ดูใส่ผงไปตรงนี้กับตรงนี้เดี๋ยวขยำกัน ไม่ต้องใส่ผงอีกเลย
ไม่ต้องใส่ผงแล้ว
<laughs> ไม่ต้องใส่คือเผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ดแล้ว
แซ่บเลย
แซ่บเลย แม่ก็แซ่บ ฝนตกทั้งวันนะวันนี้ อากาศเย็นฝนตกอ่ะ เผ็ดอ่ะขอพริกออกก่อนนะ
แคบหมูด้วย
แคบหมู แคบหมูแก้ม
ตัดไม่ออก
ว่าจะผัดหมี่ให้ วันหลังกินผัดหมี่เนาะ ไข่ออนเซ็น อร่อย
ทุกคนรู้ไหมคะว่ากินไปกี่คำแล้ว ยังไม่หมดเลยค่ะ เนี่ยแค่ถุงเดียวยังไม่หมดเลยนะคะ ป่านนี้ถุงเดียวแบบต้มกินหมดแล้วนะคะ
ถ้าแบบต้มกินหมดแล้วใช่ไหม อันนี้หนูบอกแม่อยากกินแบบนี้เอง
ใช่แต่มันก็อร่อย
อร่อย
เหมือนปลาหมึกอะ
อร่อย ทำดีๆลูก พูดสิถ้าหนูกินไม่สุภาพหนูก็ขออภัยด้วยนะคะพูดสิลูก
ถ้าหนูกินไม่สุภาพหนูก็ขออภัยด้วยนะคะ
<laughs> อุ้ย แม่เผ็ดน้ำตาจะไหล ไม่เอา ไม่กินน้ำตอนอิ่มทีเดียว
มันแต่ก่อนเลย
กินน้ำตอนอิ่มทีเดียว
แต่ก่อนเหมือนกัน โอ้โห
แซ่บ แซ่บมากแซ่บเวอร์
มาเพเวอร์
ไม่ได้กินนาน หูลมแรงข้างนอก
มา
หนูพัดผ้าม่านเรา
อีกสองสามเส้น
กินหมดก่อนแม่เลย
พอแล้วค่ะ
เก่งมาก ครับ
แซ่บเวอร์
ครับเวอร์
หนูก็จะกินขนมรอนะคะ
มันมีขนมอีกใช่ไหมลูก
ขนมซอมบี้
ขนมซอมบี้
เจลลี่ซอมบี้
โอ้เผ็ดอ่ะแม่เผ็ดอ่ะ
เจลลี่ซอมบี้
เผ็ดทั้งแซ่บ
ชิ้นแรกที่หนูได้ก็คือ
น้ำตาจะไหล
อุ๊ย
เผ็ด
ชิ้นแรกที่ได้ก็คือเยลลี่ซอมบี้ตำรวจนะคะ
แก้เผ็ดเหรอลูก
แก้เผ็ดค่ะ ได้ไหม แล้วก็น่าจะเป็น ทั้งหมด
เอายกโชว์หรือยังเป็นไง
โชว์แล้ว อย่างนี้ โอ้ยหก
ฮะ น้ำเหรอ
ก็
โอ้ยเผ็ด
ปวดท้อง
แซ่บมาก มาเร็วจัง
เดี๋ยว
ไปเข้าห้องน้ำมา แม่อิ่มแล้ว
มีคนอยู่บนนู้นด้วย
เนาะ มา เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอย่าชนอันนี้แม่ดิ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเก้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 งให้ช่องแม่โบแซ่บนัวด้วยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs>